แต่งหน้าเค้ก
แล้วเอาหวานหวานสีสตรอเบอรี่
เป็นครีม คนหรือเปล่า
น้องอายุสามก็ใส่สามอัน
อ๋อ น้องอายุสามขวบนะคะ กินจริงเหรอ ไม่กินจริงเหรออ่า
YimYam TV
หนูยิ้มหนูแย้ม วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่แปด
วันที่แปดตุลา
Aha!
ซีซี่เลม่อน เกิดวันที่สามตุลา
มันก็ผ่านไปแล้วสิ
ลืมวันเกิดซีซี่เลม่อนเลย
หรือว่าแล้ว
ทำงาน
ยังว่าแล้วว่า
ยุ่ง เลยอะ
ว่าแล้ววันที่สามต้องเป็นวันเกิดซีเลมอนแน่
ทำงานยุ่งจนลืมไปเลยอะ ลืมไปเลย งั้นเดี๋ยวเราออกไปหาซื้อของมาทำเค้กให้ซีซี่เลม่อนดีไหม
Good.
เราไปซื้อแป้งกันด้วยนะ
โอเคค่ะไปะ พร้อมนะคะทุกคน หนูยิ้มพร้อมแม่ปุ๋ยพร้อม หนูแย้มอยู่ไหน
พร้อม
ไหนอะ
เริ่ม
เดี๋ยวไปดูซีซี่กันนะคะ เป็นยังไง
ซีเลมอน
ซีซี่เลม่อน เจ้าของวันเกิดยังไม่รู้ตัวนะ ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์ค่ะ ไปเราไปกัน ถึงแล้วนะคะ เป็นร้าน pet shop ใกล้ๆบ้านนะคะ ชื่อว่าเพชรโปร เป็นร้านที่มาบ่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใกล้บ้านไปดูกัน อะไรที่จะทำให้เป็นขนมเค้กได้
เดี๋ยวเอา อันนี้เป็นครีมไหม เอ
เฮ้ยแต่งหน้าเค้ก
ย แล้วเอาหวานหวานสีสตรอเบอรี่เนี่ย
เป็นครีม ใช่ เป็นของหวาน
อ่า
หนึ่งถุงก็พอแล้วก็ใช้แค่หนึ่งถุงพอ
จะบี
น้องกินเยอะไม่ได้
อ่าทำเค้กเดียวแบ่ง
หรือเราได้ครีมแล้วเพราะว่ามันคือขนมหมาเลียนะคะมันจะเป็นแบบนี้
แม่ปุ๋ยทำเค้ก เล็กๆสองอันได้ไหม
ใช่ค่ะ คนละอันเลย
จริงๆเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าอันใหญ่แล้วแบ่งครึ่งกันเดี๋ยวจะทะเลาะ
ตัวเค้กแม่ปุ๋ยคิดว่าทำ เราจะเอาเป็นกระป๋องอะอยู่ไหนอะอาหารกระป๋อง
กระป๋องอยู่ตรงนี้
ตรงนี้หรือเปล่า มาเร็ว
นี่
อืม อ่าเลือกเลย
ต้องเอาอะไร
ใครจะเอารสอะไร
หวานหวานหวาน
อันนี้นี่ไงน้องชอบแซลมอนนะ
น่าจะมันต้องหวาน
แซลมอนพร้อมมันฝรั่ง โอ้โหไฮโซมาก กินอาหารฝรั่ง เอานี้ เอานี้แม่ปุ๋ยว่าเอานี้
มีอะไรนะไส้กรอกเนี่ยไม่มีอ่ะ
มีค่ะ อันนี้เป็น snack ก็ได้นะ
ไส้กรอก
สองอัน ก็มันเป็นชิ้นแข็งๆดีอะ ซีซี่เลมอนน่าจะชอบ
Let's go!
เราไว้ตกแต่งใช่ไหมเป็นตกแต่งหน้าใช่ไหมคะอ่ะดูรสชาติเลย
ใช่ไหม
Aha!
เลือกของใครของมันได้ได้ไหมเอานี้
ชอบกินไส้กรอก อันนี้เป็นไก่เหมือนกันอ๋อมันเป็นรสตับค่ะ ฮะ
สอดไส้ทูน่า
โอเค นี่ใส่จะเป็นไส้กรอกเป็นแท่งอย่างนี้เลย ซีซี่เลมอนชอบเหรอ
Aha!
ชอบมากชอบสีฟ้าเหรอ
โอเค เป็นผลไม้อบแห้งใช่ไหม
ใช่ไหม อ๋อเป็นรสเมลอนเฉยๆ
อุ้ยได้นะ อุ้ยอันนี้แปลกดี
อันอันนี้แปลกกว่าอีก
ซาลามีเหรอ จริง
เอานี่เอานี่เอานี่
ครับ
น่าจะพอแล้วนะ
โอเคค่ะป่ะจ่ายเงิน
Let's go!
อุ๊ยเรามาเจอนมแพะแบบฉีกซองแล้วก็เอาคลุก แม่ปุ๋ยอุ้ยดีอ่ะ
อ๋อ อันนี้สำหรับ
คลุกกับอาหารให้น้องอ่ะน้องจะได้ไม่เบื่อ อุ้ยทำไมมีสองสีอ่ะสำหรับแมวเปล่า for all cat
ใช่อันนี้แค่แมว อันนี้แค่แมว
อ๋อแค่แมวอ่ะแค่แมวแค่แมว
หมากินไม่ได้ นี่ก็สอง
โอเคปะพอหรือยังคะ
เยอะมาก
นิ่งไว้นะ มีนมแพะ มีขนมมีซาลามี มี มีเค้ก อันนี้ครีมเอาไว้ทำเป็นหน้า เทียนเรามีแล้วเนาะ
เทียน
โอเคจ่ายเงิน
เทียนอะไรเทียน
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
กลับมา
อันนี้คือ ถ้วยข้าวซีซี่เลม่อนนะคะ อันดับแรกเราจะทำยังไงก่อนคะ
เปิดแล้วก็ใส่ตัวมาเลย
ดีไหม create ของตัวเองเลยนะจ๊ะ
โอเค
ของหนูเป็นรสอะไรนะ
ไก่ชีส
โอ้ยมันมีเจลลี่ด้วยอ่ะ โอ้ย ต่อไป
เราจะใช้ไส้กรอกเราจะหั่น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  อืม
โอ้ย ของแย้มก็สีสวยนะเนี่ย
เอามีดมาหั่นได้ไหม อยากไว้ข้างบน
อุ้ยอันนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วย
ก็ได้
อันต่างๆอยู่ละ โอ้นี่ไงที่บอกว่าเป็นไส้กรอกอ่ะ อุ้ยของหนูแย้มมีแบบสอดไส้ด้วยนะ
คราวนี้
อะไรต่อ
เราจะทำยังจะใช้สลามี่
แม่ท็อปข้างบนอ่ะให้มันสวยๆอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะยังจะไว้ข้างๆ
โอเค อันนี้คือครีมนะคะ อุ้ย อยากเห็นจังเลยซาลามีที่ว่าเนี่ยเนาะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดมดูนะกลิ่นจะเหมือนซาลามีของคนหรือเปล่า เหมือนไหม
ไม่เคยดมกลิ่นสลามี่เหมือนกัน
นี่ซาลามีไส้กรอก คนละแบบคนละสไตล์เลยนะ อ๋อเป็นแท่งอย่างนี้เหรอหอมกินเมลอนไหม ไม่ค่อยได้กินเมลอนเลยอะ
น้องอายุสามก็ใส่สามอัน
อะไรอ่ะ อ๋อน้องอายุสามขวบนะคะของหนูยิ้มเสร็จแล้วเหรอคะ ของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหนูแย้มค่ะ อู้ของหนูแย้มเขาใช้ซาลามี่ปักนะคะ เยอะมากจุกมากเลยนะจ๊ะ
แย้ม ไส้กรอกใช้เยอะ
แม่ปุ๋ยว่าพอเหอะ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนี่ของหนูแย้มนะคะ ให้ซีซี่ค่ะ ส่วนอันนี้ของหนูยิ้มนะคะให้เลมอนค่ะ เจ้าของวันเกิด
Thank you แม่
มาเลยอ้าวร้องเพลงหน่อยจ้า ไปแล้ว เราจะวางให้ไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะงับเลย
ใช่งับวางปุ๊บงับเลย
แล้วต้องร้องร้องเพลงตอนนี้ก่อน Happy Birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พร้อมยัง พร้อมยัง
นอนไปแล้ว
นอนไปแล้วเหรออ่ะคอยก่อนคอยก่อนคอยก่อน
ไม่ซี่นั่ง
อ่ะจีจี้คอยก่อนคอยก่อน
คอย คอย คอยมาก็ได้ ไม่ คอย
คอยแยมก็ต้องนั่งลงสนุกแยมนั่งไป
คอย ไม่
มาวางใกล้ๆกาวไปด้วยดูขาขาเลมอน
คอย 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 กิน เก่งมาก
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะซีซี่เลมอนครบสามขวบจ้า
คอย เก่งไหม เก่งไหมเนี่ยกินไหมเนี่ย
เก่งมาก มามาดูกันขึ้นไม่ดูกินจริงเหรอไม่กินจริงเหรออ้าวอ่ะปล่อยน้องเลยจ้า
ของยิ้มชีส ของยิ้มมีชีสด้วยนะเลมอนชอบ
ลองดูก่อนว่าน้องกินอะไรเป็นอันดับแรก
น้องเลียข้างบนก่อนน้องเลียครีม
น้องน้องเลียก่อนเลียอ่ะกินครีมก่อนนะเลมอนกินครีมก่อน
น้องกินครีมก่อน ส่วนไส้กรอกครีมเรียกหมดแล้ว
เดี๋ยวซีซี่ล่ะซีซี่กินอะไรก่อน
ครีมแล้วก็ไส้กรอก
ซีซี่ก็กินครีมเหรอ
ครีมไส้กรอก น้องกินข้างบนก่อนแล้ว
อ่าน้องกินข้างบนก่อน
ครีมไส้กรอก กินซาลามี่ไปละ ซาลามี่น่าจะอร่อย
เค้กหายไปแล้วเออไม่ใช่เค้กอะไรนะเทียน ของเลมอนเทียนเหลือหนึ่ง ซีซี่เทียนหายหมดแล้ว
ก็ใส่เทียนแค่สามอัน
ฮะ
ไม่แล้วมันมันไปเคี้ยวซาลามี่ซาลามี่มันแข็ง
ฉันอะไรไปติดฟัน เอาแล้วซีซี่กินขนมเค้กแล้ว
อุ้ยถึงเนื้อแล้วถึงเยลลี่
ถึงหรือยังถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงเยลลี่หรือยัง
เลมอนกินละ
อุ้ยถึงแล้วนะเห็นเขียวๆนั่นน่ะ เห็นเขียวๆ
เหลืองเหลือง
เหลืองๆส้มๆ
เลมอนถึงละ เหรอ เลมอนถึงแล้วถึง
ถึงหรือยัง
แก้วเหลืองเหลือง
เขาจะรู้ไหมอะว่าเป็นวันเกิดของเขาเนี่ย
เขาไม่รู้หรอกกินอย่างเดียว
ได้กินอาหารอันโอชะเนี่ย
เขาไม่รู้หรอก เขาจะรู้อยู่แหละว่านานๆจะได้กินทีอะไรแบบอร่อยอร่อย
เนาะจัดเต็มมากเลยนะวันนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยเลมอนเลมอนกินถึงข้างในแล้ว
พี่กินหมดแล้ว
อุ้ยมันมีไส้อยู่ข้างในนะโอ้โหซีซี่ เลียจนแบบเงาวับเลยอ่ะ
เย็นมันหยิบจานมาสองอัน
ถ้วยข้าวอ่ะ หนูแยมซ้อนกันสองอัน
ให้น้องเลียจนพอใจก่อน
เลมอนก็หมดแล้ว สง
อร่อยจริง
สัยจะชอบแบบสุดๆเลย
ก็นานๆจะได้กินของแบบนี้ทีเนาะใช่ไหมเลมอน
นะ โอ้ยดูตัว ตัวโตขึ้นเยอะเลยนะซีซี่เลมอนอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวตอนเย็นไม่กินข้าวเนี่ย
เฮ้ย เออเดี๋ยวตอนเย็นไม่กินข้าวแน่
ตอนเด็กๆน้องกินอะไรเยอะๆแล้วท้องน้องป่องมากเลย
เดินแบบเชื่องช้า เออใช
ป่องเลมอนไปนอน
่
ดูนอน
โอ้ กินเสร็จก็นอนเลยเพราะอิ่มอร่อยพุงกลาง
กินแล้วนอน
อิ่มอร่อยพุงกลาง นอนจริงเพราะช่วง นี้เป็นช่วงกลางวันไงเขาก็จะนอน อร่อยไหม
กำลัง
อร่อยไหมเลียปากเลย
อร่อยมาก
เลียปากอร่อยเลย แล้วซีซี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่นี่
โอ้ยซีซี่มันไม่มีแล้วซีซี่ ไม่มีแล้ว